ครับวันนี้ก็ป๋ามารับรถนะครับป๋า
อืม อืม
มาดูรถคันนี้เจอครั้งแรกเป็นไงบ้างครับป๋า
อ่าก็ดูแล้วก็ถูกใจอะครับ
อ๋อครับถูกใจไปดูมากี่ที่แล้วครับป๋า
อืม ไปดูมาสองที่ครับ
เป็นไงบ้างครับป๋า
อืมแล้วก็ไม่ถูกใจ
อ๋อ
มาถูกใจประทับใจที่นี่ครับ
อ๋อครับป๋าขอบคุณป๋ามากนะครับนี่ป๋าอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ อยู่นครธมครับ
อ๋ออยู่นครปฐมนะครับขอบคุณลูกค้าจากนคร
นครชัยศรีนครชัยศรี
อ๋อนครชัยศรีนะครับ
อ่า
ขอบคุณป๋ามากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจกับรถบ้านนะครับป๋า
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะคร
ครั
บัเดินทางปลอดภัยครับผม
บ ครับ
ครับโอเคครับเล่มทะเบียนรถนะครับ
ครับ
อ่าโอเค ให้ไปเฮงรวยนะป๋า ปิดการขายครับ TFR สวยๆครับ ย้ายไปเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง ปิดการขายครับ TFR สวยๆครับป๋าขอบคุณมากครับป๋า เดินทางปลอดภัยนะครับ